ตัวนี้คือเจ้านิ่ง เพราะว่าตัวอื่นนี่จับไม่ได้ จับแล้วเดินหนี แต่ตัวนี้มันจะชอบให้เราจับ มันจะกระโดดออกมาจากกรงให้เราจับเอง เนี่ย ดูสิ นิ่ง ก็เลยตั้งชื่อมันว่านิ่ง ดูไอ้พวกนี้แสบ ไอ้พวกนี้มันแสบกัน มีนิ่งตัวเดียวเนี่ยที่มันนิ่ง เนี่ยจับแล้วมันจะอยู่เฉย ตัวอื่นไม่ได้นะ เห็นไหม ตัวอื่นหนี ตัวอื่นนี่หนี ไม่ให้จับ ไม่ได้เลยตัวอื่นเนี่ย แบบนี้ไม่เป็นไร น่ารักมาก ตอนแรกคิดว่ามันไม่สบาย คิดว่ามันไม่สบาย ไปไปมามา อ๋อ มันชอบให้คนจับเว้ย มันนิ่งแล้วมันก็หลับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตกใจคิดว่ามันไม่สบาย แต่ว่ามันก็ยังกินอาหารอยู่เหมือนเดิม ก็ยังกระพือปีกเล่นกระโดดนู่นนี่นั่นอยู่ เพียงแต่ว่ามันชอบให้คนจับ แปลกดีเหมือนกัน นั่นแหละหมอบหมอบหลับหลับแล้วอะ แต่ถ้าเวลามันอยู่รวมฝูงมันก็ดีอะนะ แปลกดี ไอ้พวกนี้ซน ไอ้พวกนี้ซนไม่ได้แล้วนะ จับก็ไม่ได้ จับเดินหนี นั่น ไม่เหมือนไอ้นิ่งเนาะ ตัวไอ้นิ่งมันก็น่ารัก ทีนี้นิ่งมันก็ ถ้ามันรอดจนมันโตมันก็จะเป็นไก่ตัวโปรดของเรา ซึ่งเราจะรักมันมาก แล้วเราก็จะติดสอยห้อยตามเอามันไปไหนมาไหนด้วย ปกติเราจะมีแค่หมา ยอร์กเชียร์ตัวหนึ่งเอาไปไหนมาไหน ถ้านิ่งโตนี่จะพาไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยดีไหมเนี่ย ฮะนิ่ง ชอบอยู่กับแม่นะ ทำไร จิกขาแม่นะ ทำไรหรอก มันน่ารักมาก ชอบแบบไอ้นิ่งเนี่ย <laughs> ว่าจริงๆเราเลี้ยงไก่เราคิดอยากจะให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงไง มันไม่ใช่ว่าแบบเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะ เหมือนออกไข่ขายออกไข่กินอะไรถึงขนาดนั้นไง คือเราอยากให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงไปด้วย ไม่ใช่สัตว์แค่ทำรายได้หรือว่า ออก พืชผลผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ย พูดไม่ถูก แต่ถ้ามันเป็นแบบไอ้นิ่งทุกตัวมันก็จะน่ารักมาก ไม่ได้เลย ไอ้นี่จับไม่ได้ จับไม่ได้ เดินหนี เดินหนี วิ่งหนี นี่เด้อลูก นี่เด้อลูก ไม่ได้ ไม่ได้ หนี ดูนิ่งดิ นิ่งกันนิ่งสมชื่อไหมล่ะ ตั้งชื่อ นิ่งเอ้ย เฮ้ย มึง หลับ น่ารักจริงๆเลยนิ่งเนี่ย ไปแม่ปล่อยนะ พอมันอยู่รวมฝูงมันก็จะธรรมดาของมันแปลกดีเหมือนกัน นะไอ้นิ่งอ่ะอยู่รวมฝูงมันธรรมดายังกินได้นั่นไงเห็นไหมเนี่ยไอ้นิ่งไอ้นิ่งเนี่ย ยังกินได้ กินได้เล่นกับเพื่อน คือจริงๆก็จำไม่ได้หรอกอันไหนคือไอ้นิ่งคือทุกตัวนี้มันจะหนีไง มีแต่ไอ้นิ่งตัวเดียวเนี่ยที่จับได้ <laughs> น่ารักดี